แน่นอนครับเสียงเครื่องยนต์ของ Isuzu จะดังนิ่มนุ่มเงียบนะครับ ไม่เขกไม่อายนี่คือลักษณะของเครื่องยนต์ที่ปกตินะครับ เครื่องยนต์ที่ดีจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีพ่นนะครับ การวัดน้ำมันไม่มีพ่นนะครับผมตอนนี้เครื่องดีมาก เครื่องนิ่มมาก สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมวรพลจากช่องเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับผม EP นี้ผมอยู่กับ Isuzu นะครับผมเป็นโฉมยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะฮะนี่คือ ISUZU DRAGON POWER นั่นเองนะครับผม นี่คือโฉมที่เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็น D-Max นะครับ กระจังหน้าสังเกตดูเลยจะเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่ครับ หน้าหวีนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ detail ภายนอกภายในพร้อมทั้งรายละเอียดราคาจำหน่ายนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม เริ่มต้นกันที่ในส่วนของด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นโฉม Dragon Power โฉมสุดท้ายนะครับ สังเกตง่ายๆเลยกระจังหน้านะครับผม จะเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าโฉมหน้าหวีนะฮะเห็นไหมฮะลักษณะมันเหมือนหวีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับผม ตัดกับชิ้นงานพลาสติกนะครับ สวยงามโลโก้ emblem Isuzu นะฮะสีโครเมียมนะครับผม ประมาณนี้ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นฮาโลเจนนะครับ ถ้าตัวท็อปสุดรู้สึกจะเป็นซีนอน คันนี้ได้ซีนอนด้วยนะครับ คันนี้ได้ซีนอนด้วย ผสมกับฮาโลเจนนะครับผม มีตัดหมอกนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับผม อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ สีสันก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูตำหนิก่อนเลย เพราะว่าในส่วนของด้านหน้าแล้วนะ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับ ฝากระโปรง <laughs> มันบางจนซีดครับ แล้วก็มีสีแบบประมาณนี้ครับ สีมันเริ่มลอกละ ในส่วนนี้ถ้าใครชอบเดิมๆปล่อยไว้เลยก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ผมเก็บงานให้นะครับ โอเคนี่ให้ดูเลยนี่ครับผมเดิมๆสีมีซีดบ้างนะครับผม ต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีสันสวยงามรอบคันนะครับ จะมีตำหนิก็ตรงฝากระโปรงนะครับผม ด้านข้างนะครับ ล้อยางก็จะเป็นล้อแท้ล้อเดิมนะครับ จากโรงงาน Isuzu เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก่าหน่อยแต่ว่าได้ของเดิมนะครับ เป็นล้อขอบ 14 นะครับ ล้ออัลลอยขอบ 14 นะครับ ซีรีส์อยู่ที่ 195 ไหม195 R14 นะครับผม ดอกเพียบเลย โอเค แผงประตูนะครับ ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้เป็นรุ่น SLX นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 SLX ได้ emblem โลโก้ตัวนูนนะครับ SLX นะครับ ถ้าเป็นตัว SX จะเป็นสติกเกอร์ติดข้างนะครับ SL ก็จะเป็นสติกเกอร์ติดข้าง แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อป SLX เนี่ยจะได้ตัวนูนเลยนะครับ ได้โลโก้ตัวนูนเลย พาดูรอบคันครับ สีสันสวยงามครับ บางๆ อย่างที่แจ้งไปครับ คันนี้เป็นตัว 2.5 นะครับ DI Turbo โอ้โหนะครับ โลโก้ emblem ตัวนูนอยู่นะครับ แล้วก็นี่สัญลักษณ์ Dragon Power เจ้ามังกรยังอยู่นะฮะ สวยงามเลย ด้านท้ายนะครับผม ไม่มีชนนะครับคันนี้ ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมทั้งสองข้างเลย liner มีนะครับ อ๋อโดนยิงน็อตมาตัวหนึ่ง กระบะไม่ผุนะครับ กระบะสวยคัสซีสวยไม่มีผุ สีสันโดยรวมจากที่ผมดูมานะครับ สีโดยรวมจากที่ผมดูมาคันนี้ เคยเคลียร์สีมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าก็ทำมานานแล้วทำมานานจนสีฝากระโปรงซีดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาดูคัสซีต่อเลย คัสซีนะครับ ก้มดูเลยครับผม ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ คัสซีสวยครับ คัสซีเดิม ส่วนเลขคัสซีนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Isuzu นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TFR หรือว่า D-Max นะครับ เลขคัสซีจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มาดูพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวผมพาก้มดู เห็นไหมครับ ตรงที่มือผมชี้นะครับ กล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะเห็นอยู่หรอก โอเค คัสซีเดิมครับ สวยงามมากคันนี้ เลขคัสซีตรงนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวพาดูภายในนะครับ Interior ภายในนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง ในส่วนของรุ่น SLX นะครับ ก็จะได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกระจกด้วยนะครับ ได้ตัวกระจกไฟฟ้า ปรับข้างนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็สวิตช์ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ทั่วไปครับ ก้านไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่ธรรมดาทั่วไป ตัวนี้ก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับผม อ่ะ interior ภายในดูเลยครับ สวยงามมาก เรือนไมล์นะครับ อยู่ที่ 200,000 โลนะครับ หน้าเทป หน้าแดชบอร์ด สวยครับ ช่องแอร์สวยนะครับ ไม่มีแตกหักเลยคันนี้ คันเกียร์อะไรปกติครบหมดเลยนะครับผม พวงมาลัยสวยมาก เบาะสวยไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะแคปหลังเนี่ย ผมสั่งใหม่เลยนะ เบิกใหม่มาเลยพลาสติกยังไม่แกะนะครับ พลาสติกหุ้มยังไม่แกะเลย ใช้งานได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ วิทยุนะครับผม USB นะครับ ใช้งานได้ครบเลย เกียร์ดีมากคันนี้ภายในสวยครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม พวงมาลัยสวยอ่ะให้ดูพวงมาลัยชัดๆเลย ไม่มีลอกนะฮะ ในส่วนของท่านั่งนะครับ ถือว่ากระชับลงตัวมากครับ ประมาณนี้นะครับผม ท่านั่งประมาณนี้เลย สวยงามครับ เบาะก็ปรับตรงนี้นะฮะ ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันรู้สึกว่ารุ่นนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับคนขับนะครับ เนี่ย ใช้งานง่ายครับ เวลาเข้าปั๊มก็จอด จ่ายตังค์กับเด็กปั๊มได้เลยง่ายๆเลย สบายๆอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ เปิดตรงนี้ ส่วนตรงนี้ฝากระโปรงนะครับ เปิดตรงนี้นะครับผม ท่านั่งประมาณนี้เลย สวยงามครับไปเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันไป ห้องเครื่องก็ ประมาณนี้นะครับผม ตัวประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.5 DI Turbo นะครับ ตัวที่นิยมเล่นกันนะครับ ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ อึดถึกทนตามสไตล์ Isuzu แน่นอน เครื่องยนต์ 90 แรงม้านะครับ 2,499 ซีซีนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ 2.5 นั่นเองนะครับผม ไล่ดูเลย ฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝากระโปรงก่อน ของแท้นะครับ ฝาเดิม สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดเลย เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกจุด แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะครับ ซุ้มซอกเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมต่างๆ เดิมนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเหมือนจะขยับ แต่ก็เหมือนไม่ขยับนะ <laughs> เอ๊ะใครดูออก ผมว่าไม่ขยับอ้าว ตากล้องว่าขยับไหม ขยับเหรอ ผมว่าไม่ขยับนะ มันมีรอยประแจก็จริงแต่ว่าสีอ่ะมันอยู่ครบหมดเลยอ่ะ มันไม่มีการกระเทาะของสีนะครับนะฮะตัว R ตัว L ยังอยู่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ไม่ขยับเลยดูได้ง่าย ๆ ไม่ขยับนะครับ ไล่มาที่คันหน้าครับ คันหน้าเดิมนะครับรูน็อตกลมทุกรูนะครับ รูน็อตกลมทุกรูเม็ดอาร์ครอยอาร์คต่างๆ อยู่ครบนะครับ เพจก็เดิมด้วยดู เพจเดิมนะครับ แบบรถจะเป็น TFR 54 HPYS นะครับ HPYS หมายถึงพวงมาลัย power จากโรงงานนะครับ นี่ครับกระปุกพวงมาลัย power จากโรงงานแท้จะเป็นแบบนี้นะฮะไม่มีการติดตั้งเพิ่มนะครับ อันนี้คือ power แท้โรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่เพจอีกรอบนึง ถ้าเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ วิธีการดูเพจง่ายๆเลยก็จะเป็นรหัส 4JA1 นะครับ ถ้า 4JA1 จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับผม ถ้าเป็นรหัสอื่นจะไม่ใช่เครื่องยนต์ 2.5 นะครับผม เลขคัสซีนะครับ เลขคัสซีนะครับ หมายเลขคัสซีนะครับ บอกตรงนี้ด้วย แล้วก็หมายเลขเครื่องยนต์นะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เลขเครื่องจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ ตากล้องก็มาถ่ายมุมนี้ เห็นมือไหมมันอยู่แถวๆนั้นแหละ มันต้องก้มดูชัดๆนะครับ โอเค มาต่อกันที่ ฟังเสียงเครื่องเนาะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง โอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟัง แน่นอนครับเสียงเครื่องยนต์ของ Isuzu จะดังนิ่มนุ่มเงียบนะครับ ไม่เขกไม่อายนี่คือลักษณะของเครื่องยนต์ที่ปกตินะครับ เครื่องยนต์ที่ดีจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ไม่เขกไม่อายครับ ไม่มีพ่นนะครับ การวัดน้ำมันไม่มีพ่นนะครับผมตอนนี้เครื่องดีมาก นะครับผมเครื่องนิ่มมาก โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผม ทดลองขับให้ดูนะครับวนใกล้ๆนี่แล้วก็ทางไกลขับให้ดูอีกทีหนึ่ง ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาลองขับใกล้ๆก่อนนะครับ แล้วก็ทางไกลด้วยนะฮะ เลขไมล์แค่ 200,000 วิ่งน้อยมาก ดูสิครับ เลขไมล์ 200,000 จริงๆนะ 200,300 กว่าโลรถ ปี 45 ตอนนี้ปี 66 รถ 21 ปีนะครับ วิ่งเฉลี่ยตกปีละประมาณ 9,000 กว่าโล ถือว่าวิ่งน้อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมลองขับให้ดู ตัวสุดท้ายไมล์ขาวด้วยนะ หายากครับตัวนี้ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวพาขับทางไกลให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้วนใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวพาขับทางไกลให้ดูอีกรอบนึงฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ ผมขอแจ้งราคาจำหน่ายเลยแล้วกันนะครับ ISUZU DRAGON POWER SLX 2.5 Di Turbo ปี 2002 นะครับ หรือว่าปีไทยปี 2545 นะครับ คันนี้จำหน่ายในราคา 169,000 บาทนะครับผม 169,000 บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้ รวมบริการขับจัดส่งให้ถึงที่นะครับผม ท่านใดสนใจ ISUZU DRAGON POWER คันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยโดยตรงนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-281-1331 นะครับ 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดู รูปเพิ่มเติมนะครับในเพจ Facebook นะครับของเอกอุบลรถสวยได้เช่นกันนะครับ เข้าไปที่เพจเอกอุบลรถสวยทักแชททักข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมดูรถจริงได้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองในเมืองอุบลราชธานีโอเค ในราคา 169,000 บาท คันนี้ถือว่าสวยสดจริงๆครับ ตัวสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ก่อน D-Max นะครับ เป็นตัวไมล์ขาวแล้วนะครับผมท่านใดสนใจอย่าลืมโทรหาผมครับ 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาขับบนถนนจริงนะครับผม อย่างที่บอกครับ feeling ในการ ขับรถนะครับของ Isuzu นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะครับ รุ่นใหม่ๆนี้ยิ่งนิ่ม แต่ว่าในความ soft นะครับ ในความ soft ในการขับขี่นะฮะ มันมีมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็น TFR นะครับ หรือว่า Dragon เนี้ย อย่างเช่นคันนี้ก็โอเคเลย feeling ดีครับ ช่วงล่างนะครับ ถือว่าได้เลยเพราะว่า Isuzu เขาเน้นในส่วนของช่วงล่างอยู่แล้วนะครับ นิ่มขับง่ายนะครับผม อัตราเร่งก็ใช้ได้อยู่นะครับ และที่สำคัญที่เขาเน้นเลย Isuzu คือ อัตราการสิ้นเปลืองหรือว่าอัตราการบริโภคน้ำมันนั่นเองนะครับ รถ Isuzu ถึงเป็นเจ้าตลาดมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ประหยัดน้ำมันนะครับ เน้นเลย ถ้าใครสายประหยัดเน้น Isuzu เลย เรื่องความแรงนะฮะอาจจะสู้รุ่นอื่นๆเขาไม่ได้ แต่ว่าเรื่องประหยัดต้องยกให้เขาครับ โอเคครับอัตราเร่งถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าขึ้นถึง100ไหม มันก็ถึงนะ <laughs> ถ้าใจถึงมันก็ถึงนะ แป๊บเดียวครับ100ละ แต่เนื่องด้วยกฎหมายกำหนดนะครับผมเอาแค่นี้พอครับ <laughs> โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ทุกช่องทางของเอกอุบลรถสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นYouTube Channel นะครับ ช่องเอกอุบลรถสวยนะครับ Facebook Page เอกอุบลรถสวย TikTok Instagram นะครับ เอกอุบลรถสวยนะครับ แล้วก็ Line นะครับ Line ID ก็หมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดียวกันกับ หมายเลขโทรศัพท์เลยนะครับ ID Line ก็ 094 281 1331 นะครับ เบอร์โทรก็ 094 281 1331 นะครับผม โทรหาผมได้เลยสายตรงนะครับ เอกอุบลรถสวยตัวจริงคุยกับท่านแน่นอนใช้เบอร์เดียว มีเบอร์เดียวมีไลน์เดียว นะครับผม YouTube ก็มีช่องเดียว โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ ติดตามได้ว่าผมจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวนำเสนอให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ